ความหวังชาวนาเงินประกันรายได้ข้าว2ชนิด ธ.ก.ส.จ่ายทันสิ้นปีหรือไม่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศ ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยในวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม 2563 ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารของเงินประกันรายได้ข้าว2ชนิดนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะ สอบถามเข้ามามากมายเลยทีเดียวค่ะ ปุ้ยจ๋าก็พยายามหาข้อมูลให้นะคะ วันนี้ก็มีความคืบหน้ามาฝากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องปุ้ยจ๋าด้วย กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ เงินประกันรายได้ข้าว2ชนิด ธ.ก.ส.แจ้งข่าวดี หวังให้ทันก่อนวันขึ้นปีใหม่ เช็คเงินประกันรายได้ข้าว เกษตรกรผู้ปลูกข้าว2ชนิดขึ้นไป ธ.ก.ส.ดับความกังวล พยายามเร่งให้ทันก่อนวันขึ้นปีใหม่ เผยมีจำนวนมากขอให้ชาวนาใจเย็นๆ จากความคืบหน้าเงินประกันรายได้ข้าว ที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครั้งที่ 26/2563 เคาะมาถึงงวดที่ 7 แล้ว ผลการดำเนินงานใช้เงินไปกว่า 4.1 หมื่นล้านบาท มีเกษตรกรที่ได้รับการจ่ายเงินไปแล้วทั้งหมด 4.29 ล้านครัวเรือน คิดเป็นปริมาณกว่า 97% แล้ว ยกเว้นภาคใต้และในความคืบหน้าของเกษตรกรที่ปลูกข้าว2ชนิดนั้น ในขณะนี้มีความคืบหน้าตามลำดับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ก็ได้เปิดเผยว่าเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว2ชนิดขึ้นไป ซึ่งชาวนาในกลุ่มนี้จำนวนยังมีวิ่งตลอดยังไม่นิ่ง แต่เจ้าหน้าที่ธ.ก.ส.จะพยายามทำให้เร็วที่สุด เพราะมีจำนวนเกษตรกรชาวนาปลูกข้าวในกลุ่มนี้มีจำนวนมาก อีกทั้งรอบการเก็บเกี่ยวต่างกัน เงินประกันรายได้เกษตรกรในแต่ละงวดก็แตกต่างกัน ทั้งแตกต่างชนิดพันธุ์ข้าว การเคาะราคาประกันในแต่ละงวด ราคาก็ต่างกัน และที่สำคัญ มีการจำนวนปริมาณเพดานจำกัดของแต่ละชนิดมาคำนวณเป็นต้น อีกที่ไม่เท่ากัน ทางเจ้าหน้าที่กำลังทำงานชนิดเร่งเวลาทั้งวันทั้งคืน ก็หวังว่าจะเสร็จให้ทันก่อนปีใหม่ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องชาวนาอดใจรอนิดนึง การันตีได้แน่นอนสำหรับชาวนาที่มาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การดำเนินโครงการประกันรายได้ข้าวได้กำหนดราคาอ้างอิงและระยะเวลาที่ใช้สิทธิขอชดเชย ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2563 ยกเว้นภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2563 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครั้งแรกวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้ข้าว ความชื้นข้าวเปลือกแต่ละชนิดไม่เกิน 15% และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารข่าวดีนะคะ ที่ปุ้ยจ๋าได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวนาในวันนี้ค่ะสำหรับเงินประกันรายได้ข้าว2ชนิดนะคะ และปุ้ยจ๋าก็จะติดตามความคืบหน้าให้เรื่อยๆค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ